ฟ้องประชาชนค่ะ ค่ะคำถามกันทั่วสังคมไทยเลยนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับมาติดคุก 1 ปีเพื่อใครตอบได้เลยค่ะ ว่าเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยกลับสู่ภาวะปกติค่ะไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าคุณจะมีอำนาจคุณจะมีเงินมากประการใดและที่สำคัญก็คือเพื่อลูกสาวค่ะลูกสาวยังมีคดีค้างอยู่อีก5คดีแล้วก็ครอบครัวอีกนะคะคดีที่ดินที่สำคัญอันหนึ่งคือเมื่อท่านออกมาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะฟื้นพรรคเพื่อไทยได้อีกนะคะและที่สำคัญเพื่อตระกูลชินด้วยนะคะวันนี้เนี่ยลูกหลานเหลนโหลนของท่านก็ยังคงจะต้องเดินหน้ามีชีวิตต่อไปแล้วถ้าพ่อหรือผู้นำของตระกูลเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องคนข้างหลังก็จะลำบากสังคมไทยก็จะลำบากอย่างน้อยครั้งนี้เป็นครั้งที่คุณทักษิณตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะก็ขอบคุณในนามประเทศไทยแล้วก็อย่าให้เกิดขึ้นเลยอีกนะคะนักการเมืองทั้งหลายก็ดูเคสของคุณทักษิณเป็นตัวอย่างค่ะ